ชื่อเหลือกี่นาทีแล้วเนี่ย เหลือยี่สิบห้านาทีเครื่องออกคือผมจบแล้วผมตายดีกว่า ผมไม่โทรหาพ่อแล้วผมออกไปให้รถชนตายเลยดีกว่าตรงผมเดินแบบตอนนี้ผมกำลังเดินอย่างนี้อยู่ตึก ตึก ตึกจะนับเงินว่าผมมีเงินเหลือเท่าไหร่แล้วผมจะ อยู่รอดได้ไหมหรือผมจะตาย ผมจากตมผมผมทิ้งไม่ได้เด็ดขาดคือผมทิ้งไอ้ที่น้ำหอมพวกที่นี้ไม่ได้เด็ดขาดมันแพงมาก แล้วผมก็ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินนะครับ แล้วผมก็กำลังจะตกเครื่องแล้ว เครื่องผมออกอีกครึ่งชั่วโมงแล้วตอนนี้ผมยังไม่เข้า ที่ควบคุมพาสปอร์ตเลยนะ มันอยู่ตรงนี้ ถ้าผมตกเครื่องรอบนี้มันจะเป็นรอบที่สามในชีวิตที่ผมตกเครื่องแล้ว แล้วพ่อผมก็จะฆ่าผมแน่ ถ้าพ่อผมต้องจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินใหม่ ก็ แล้วหน้าผมก็อ้วนแบบ ผมเดี๋ยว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 ได้นั่งที่นั่งแล้วผมจะเล่าให้ฟังว่าผมเจออะไรมาบ้าง ก่อนที่ผมกำลังจะตกเครื่องตอนนี้ โอ้แถวโคตรยาวเลย ผมเข้าใช้พาสปอร์ตไทยหรือใช้พาสปอร์ตต่างประเทศดีวะ ผมเข้ามาด้านในด้านในตัวสนามบินแล้วนะ แต่ว่า gate ผมมันมีป้ายเขียนว่า gate พนักงาน พนักงานที่เคาน์เตอร์เขาก็บอกว่า gate ผมผมต้องมาก่อนเวลานานมากๆ เพราะว่า เออเดี๋ยว เพราะว่า gate ผมมันอยู่ไกลมาก แล้วป้ายมันก็เขียนว่าเดินอีกยี่สิบนาที แล้วก็อีกยี่สิบนาทีเครื่องผมออก โอ้ถ้าผมตกเครื่องบินนะพ่อผมฆ่าผมแน่เลยว่ะ ชื่อเหลือกี่นาทีแล้วเนี่ย เหลือยี่สิบห้า เหลือยี่สิบห้านาทีเครื่องออก ป้ายบอกว่าเดินสิบห้านาทีถึง เฮียถ้าผมตกเครื่องนะ ถ้าผมตกเครื่องนะพ่อผมฆ่าผมตายแน่แต่ดูสวยปะ airport ประเทศไทยก็สวยไม่แพ้ประเทศอื่นเลยนะผมว่า ผมกำลังต้องนั่ง S หนึ่งสอง ผมกำลังต้องนั่งรถไฟไอ้เหี้ยต้องนั่งรถไฟไปที่ประตูขึ้นเครื่อง เครื่องแม่งดันเสกอยู่ไกลสัตว์เลย โอ้ไอ้เหี้ย ถ้าผมตกเครื่องนะ ชีวิตผมจบแล้วผมตายดีกว่า ผมไม่โทรหาพ่อแล้วผมออกไปให้รถชนตายเลยดีกว่า ครั้งที่สามในชีวิตผมแล้วถ้าผมตก
ใช่ไหมตรงตรงปะ เจ็ด โอ้ยยังเล่นไหนอยู่
ผมอยู่ที่สนามบินดูไบแล้วนะครับ เมื่อกี้เจ็ดชั่วโมงบนเครื่องบิน เออ ผม ไม่รู้จะทำคลิปต่อยังไงเลย ผมเมามากพูดจริงเลย ถ้าตอนนี้ผมเดินเป็นเส้นตรง ผมเดินแบบ ตอนนี้ผมกำลังเดินอย่างนี้อยู่ตึก ตึกตึกตึก บนเครื่องเมื่อกี้ผมกิน วอดก้าไปประมาณ มันเป็นขวดแบบเป็นช็อตใช่ไหม ผมคิดว่าเมื่อกี้น่าจะสิบเอ็ดช็อต ตอนนี้ผมกำลังต้องไปหา gate ผมต่อไป How much would it be in euro?
Euro. May I borrow your boarding passport?
A passport?
Boarding pass, your ticket.
Why?
I need it for the transaction. Like to know in euro, right?
Yes, please.
sixteen point one seven in euro.
อันนี้มันคือ snus นะมันคือตัวเลือกสำหรับคนที่ติดนิโคตินได้แบบมันจะดีที่สุดตอนนี้แล้วการเผาไหม้นะแปะไว้บนเหงือกตรงนี้แล้วก็ไม่มีการเผาไหม้คือตัวนิโคตินเองมันไม่อันตรายแต่ว่าตัวที่มันอันตรายมันคือมันคือการเผาไหม้การการที่จะได้รับนิโคตินก็ต้องเกิดการเผาไหม้ใช่ไหมไม่ว่าจะในบุหรี่ไฟฟ้าหรือว่าในบุหรี่ธรรมดาแต่ว่าอันนี้เป็นนิโคตินแบบถุงที่แปะเข้าไปข้างบนถ้าถ้าเป็นคนที่ไม่เคยใช้นิโคตินอยู่แล้วก็ไม่ใช้ไม่ใช้ก็ดีอยู่แล้ว คือไม่ใช้ก็ไม่ใช้ต่อไปนั่นแหละ แต่ว่าถ้าสมมติว่าติดบุหรี่ติด pod นะเปลี่ยนมาใช้อันนี้แทนแล้วก็ติดอันนี้แทน แต่มันอันตรายน้อยกว่านะเมื่อก่อนผมดูดทุกอย่าง pod บุหรี่ตัว แล้วก็ผมใช้นี้แทนมันก็ที่แน่ๆเลยที่เห็นผลชัดเจนคือมันไม่ไม่มีผลกับออกกำลังกายเลย ผมออกกำลังกายได้ดีขึ้นเยอะเลย ตั้งแต่ไม่สูบ pod ไม่สูบบุหรี่ก็ออกกำลังกายได้ดีขึ้นเยอะเลย Sorry, is there anything I can get with this? How much is this one? Is this zero? Is this one zero?
Five
Oh, five.
uh, ten.
Ten. Is there anything I can get with that? ผมได้น้ำมาแล้วนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าไอ้หน้าหีน้ำเปล่า น้ำเปล่าห้ายูโรคือเดี๋ยวผมจะบอกกับทุกคนว่าสถานการณ์ชีวิตผมตอนนี้มันไม่ดีเลยนะครับ คือพ่อผมให้เงินพ่อผมให้เงินมาก่อนนานเกินไป คือปกติแล้วพ่อผมจะจ่ายค่าเช่าให้กับจ่ายค่าฟิตเนสให้ แล้วก็ผมหาหาค่าอาหารกินเอง แล้วก็ค่าเรียนฟรีใช่ไหมก็คือหาค่าอาหารผมหากินเอง แต่ว่าเดือนแรกผมต้องไปสมัครงานก่อนนู่นนี่นั่นเขาก็เลยให้เงินมาเยอะ แล้วผมก็ใช้ไอ้เงินนั้นไปที่เชียงใหม่ เดี๋ยวผมจะไปนั่ง บี สิบเก้า อ๋อผมอยู่ตรง gate ของผมแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปนั่งแล้วผมก็จะ จะนับเงินว่าผมมีเงินเหลือเท่าไหร่ แล้วผมจะอยู่รอดได้ไหมหรือผมจะตาย Sorry, someone sitting here. Alright. ผมไม่มีที่นั่งอะ ไม่มีที่นั่งอะผมต้องนั่งที่พื้นอะผม มาหลบมุมนั่งที่พื้นตรงนี้แล้วกัน อ้วนจัดเลยใช่ไหมจากคลิปที่แล้วผมอ้วนมากตอนนี้คือผมรับสภาพตัวเองไม่ได้เลย ผมไม่ได้อ้วนแบบนี้มา นานมากแล้วที่ผมปล่อยตัวให้ตัวผมอ้วนมาถึงขนาดนี้ เห็นหน้าตัวเองในกล้องแล้วรับไม่ได้เลยแต่ว่า นั่นแหละครับคือเดี๋ยวผมนับเงินก่อนแล้วกันว่าผมมีเงินเท่าไหร่ ผมตกใจเมื่อกี้ผมคิดว่าผมมีกัญชาอยู่ในกระเป๋าด้วย ถ้าเมื่อกี้มันเป็นกัญชาจริงแล้วมันติดมาจากประเทศไทยผมติดคุกหัวโตเลยนะอยู่ดูไบ อันนี้เป็นสิ่งที่แย่ที่สุด สิ่งที่แย่ที่สุดผมเริ่มจากนี้ก่อนเลยผมมีเงินบาท ผมมีเงินผมมีเงินบาทห้าร้อยบาทซึ่งไม่มีค่าแล้วทำเหี้ยไม่ได้แล้ว เออแย่มากเพราะว่าห้าร้อยบาทนั้นถ้าแปลแปลเป็นยูโรได้ผมก็จะทำจะช่วยชีวิตผมได้มากเลย เออ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยเหรอ คือผมผมผมอยู่อพาร์ตเมนต์ค่าค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ ราคาเต็มมันคือหนึ่งพันสี่ร้อยยูโรต่อเดือนเราผมอยู่กับแฟนใช่ไหมเราเราปกติเราออกกันคนละครึ่ง ผมออกครึ่งหนึ่งแฟนออกครึ่งหนึ่งแล้วก็ แฟนผมบอกว่าเขาออกให้ก่อนเดือนนี้ได้ ถ้าผมเหลือเงินไม่เยอะแต่ว่าผมไม่อยาก ผมไม่อยากเอาเปรียบแฟนผมนะแฟนผมหาเงินได้เยอะกว่าผมเยอะเลยแฟนผมเป็นโค้ชสอนยิมนาสติก แต่ว่าผมไม่อยากเอาเปรียบแฟนผมอย่างนั้นแต่ว่า เออผมก็จ่ายค่า จ่ายค่าเช่า ก็ก็จ่ายค่าเช่าของผมปกติแหละครึ่งหนึ่งแล้วก็ แล้วก็ดูกันว่าทำไงผมจะเอาตัวรอดได้ไง แต่มันไม่พอเลยผมพูดจริงๆว่าชีวิตในยุโรปต้องมีเงิน แบบเอาชีวิตรอดได้นะแบบไม่ต้องอยู่สบายด้วยแค่เอาชีวิตรอดได้ เดือนละสัก พันห้าแล้วกันพันห้าร้อยยูโรถ้าอยู่สบายอยู่สบายขึ้นมาหน่อยนะ สองพัน ถ้าแบบสบายจริงๆแบบใช้ชีวิตไปเที่ยวกินร้านอาหารได้บ่อยๆสามพัน นั่นแหละครับแต่ว่านั่นเป้าหมายของผมเลยว่า ปลายปีนี้ผมอยากหาเงินได้เดือนละสามพันยูโร มันก็ดีมากๆแฟนผมทำได้ บางเดือน หลายหลายเดือนเลยผมภูมิใจในตัวแฟนผมมากแฟนผมสวยมากแล้วก็เป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุดในโลกแล้วก็ เป็นผู้หญิงที่ ที่ ที่จะเป็นแม่ของลูกของผมแน่นอนแฟนผมกำพันดีมากแฟนผมมีซิกแพคตั้งแต่อายุ ห้าขวบหกขวบ แฟนผมเป็นแชมป์ยิมนาสไม่ใช่แชมป์ยิมนาสติกแชมป์เชียร์ลีดดิ้งของประเทศรัสเซีย สี่สมัยติดแชมป์ประเทศรัสเซียเลยนะเว้ยสี่สมัยติดแล้วก็มีซิกแพคตั้งแต่ เจ็ดขวบจนตอนนี้อายุสิบเก้าก็ยังมีซิกแพคคมชัดโหดอยู่ผู้หญิงนะ คือลูกผมจะออกมาแล้วก็แบบกล้ามใหญ่เลย สำหรับผู้ชายนะครับผู้ชายคนที่ดูช่องผมอยู่อายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ผมไม่รู้ทุกคนมีแฟนกันหรือยังผมมองว่าทุกคนมีแฟนที่สวยนะแล้วก็ถ้าใครไม่มีแฟนนะผมอยากจะบอกว่า เราถ้าใครกลัวผู้หญิงนะผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องต้องฝึกนะต้อง ต้องคุย ผมคิดว่าถ้าถ้าดูช่องผมอยู่คือคนคือคนที่ออกกำลังกายใช่ไหมแล้วคุณคุณไม่ใช่แค่คนที่ออกกำลังกายธรรมดาคือคุณชอบออกกำลังกายขนาดเข้า YouTube เพื่อมาดูคลิปออกกำลังกายแล้วก็เข้ามาดูช่องผมเกี่ยวกับคลิปออกกำลังกายคือเลเวลของการชอบออกกำลังกายของคุณมันมันมาถูกทางแล้วใช่ไหมคือคุณค่อนข้างจะชอบออกกำลังกายมากๆแล้ว ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ชายอายุสิบแปดแล้วก็ไม่มีแฟนแล้วก็มีปัญหากับการคุยกับผู้หญิงนะผมอยากจะแนะนำว่า ทำตัวเองให้ดีที่สุดนะดูแลใช้สกินแคร์ดีๆดูแลผิวผิวหน้าผิวตัวให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ไขมันที่ดีที่สุดที่ที่จะทำให้คุณหน้าหน้าคมหน้าดูดีแล้วก็รูปร่างดูดีบุคลิกภาพดูดีคือ ไม่ควรเกิน สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิน สิบสามเปอร์เซ็นต์ มัน มันจะดึงความหล่อของคุณไปแล้วคือคุณจะ หล่อที่สุดในชีวิตของยิ่งไขมันน้อยเท่าไหร่ก็จะยิ่งหล่อเท่านั้นพูดตามตรงเลย ค่อนข้างจะเป็นสุดยอดเรื่องผู้หญิงนะคือ ผมมีแฟนสวยมากตลอดผมแฟนทุกคนของผมสวยทุกคนเลย เพราะผมหน้าด้านผมผมจริงผมไม่ได้เริ่มจากหน้าด้านนะผมเคยเป็นเด็กอ้วนผมตอนอายุสิบสี่ตั้งแต่เกิดจนอายุสิบสี่ผมอ้วนมากแล้วก็น่าเกลียดมากมาตลอด แล้วผมก็กลัวผู้หญิงด้วยผมกลัวผู้หญิงมาก ผมไม่กล้าคุยกับผู้หญิงเลยแล้วก็ นั่นแหละครับแล้วผมอยากจะบอกว่าต้องเริ่มต้องเริ่ม ไม่ได้ให้เดินเข้าไปทักคนแปลกหน้านะไม่ได้ให้เดินเข้าไปทักแบบว่าสวัสดีครับสวยๆอะไรเงี้ยแบบว่าขอ ไอ จี หน่อยอันนั้นไม่ใช่ทางของผมไม่ใช่วิธีที่ผมใช้ สิ่งที่คุณต้องทำคือ เอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่จะได้คุย ถามเวลาก็ได้โอ้ถามเวลาอันนี้ อันนี้มุกเด็ดของผมมุกมุกเด็ดของผมตอนอายุสักสิบห้าเลย ผมคุยผมคุยกับผู้หญิงทุกเพศนะผมตอนผมอายุสิบหกผมมีแฟนอายุยี่สิบสี่ สวยมากสวยมากเป็นนางแบบอายุยี่สิบสี่ผมอายุสิบหกผมอายุสิบหกนะ แฟนผมเป็นนางแบบอายุยี่สิบสี่สวยมากคนติดตาม ไอ จี เกือบห้าแสน ผมคิดว่ามุกถามเวลา มุกถามเวลาได้เป็นมุกที่ดีที่สุดไม่ไม่ใช่มุกแค่เอาตัวเองเข้าไปคุยกับผู้หญิงใช่ไหมบอกว่าโทรศัพท์ผมแบตหมดตอนนี้กี่โมงครับ ถ้าอย่างนั้นไปเรื่อยเก็บประสบการณ์สักหนึ่งเดือนตอนนี้คือมี skill มี skill การคุยกับคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักเลยที่อยู่ข้างทางเพิ่มขึ้นมาเลยแค่เข้าไปถามว่าโทรศัพท์ผมแบตหมดตอนนี้กี่โมงแล้วครับ แค่นั้นแล้วค่อยๆอัปเกรดไป ค่อยๆเพิ่มการคุยไปเรื่อย ชวนคุยแล้วก็ถามชื่อผมผมผมเอาจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าจีบผู้หญิงไทยมันเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับผมนะ สำหรับผมนะ ถ้าผมไม่มีแฟนอยู่หรือว่าแม้แต่แฟนคนนี้ที่ผมได้มาหรือแฟนคนก่อนๆประมาณนี้หมดเลยคือ เข้าไปคุยธรรมดาแบบเบสิกมากๆแล้วก็ อาจจะผมสมมติสถานการณ์อะไรกัน เข้าไปถามว่าตอนนี้กี่โมง แล้วสมมติอยู่ที่สมมติอยู่ที่รถบัสอยู่ที่สถานีรถบัสอยู่ที่ป้ายรถบัสโทรศัพท์ผมแบตหมดตอนนี้กี่โมงแล้ว เขาบอกเวลามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับขอบคุณมากโทรศัพท์ผมแบตหมด แล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็บอกว่าโอ้ผมชอบเสื้อนะชอบกางเกงชอบรองเท้ารองเท้าเท่มากชุดเท่มากชมอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งแล้วก็เขาตอบอะไรได้นอกจากขอบคุณถ้าพูดคำชมไปเขาก็จะพูดแค่ว่าขอบคุณใช่ไหมแล้วพอเขาขอบคุณเสร็จก็ ถามชื่อเขาพอเขาตอบชื่อกลับมา ส่วนใหญ่แล้วถ้าสมมติว่าคุณ ค่อนข้างจะหน้าตาดีหล่อเหลาเอาการแบบผมเขาจะถามชื่อกลับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยถามชื่อกลับทุกคน ถ้าเขาไม่ถามชื่อกลับก็คือจบคนนั้นไม่มีความสนใจในตัวคุณแล้วหล่อไม่พอเข้ายิมอัปเกรดลดไขมัน ถ้าสมมติเขาไม่ถามชื่อกลับสิ่งที่คุณต้องทำคือลดไขมัน พอเขาถามชื่อกลับก็จับมือผมที่ไทยเขาจับมือไหม ผมคิดว่าถ้าจับมือที่ไทยมันจะ cringe จะเสียวหรือเปล่า แต่ว่าผมอยู่ต่างประเทศใช่ไหม จับชื่อจับมือ ยินดีที่ได้รู้จัก อาจจะขอ ไอ จี ด้วยโทรศัพท์ผมแบตหมดเพราะโทรศัพท์ผมแบตหมดแล้วก็บูอยากได้ contact นู่นนั่นก็ต้องเป็นโทรศัพท์เขาใช่ไหมที่จะใส่ข้อมูลลงไปเท่ากับว่าเขาติดตามแล้วแน่นอนแล้วถ้าเขาไม่กดติดตามหรือเขายกเลิกกดติดตามก็ คำตอบมันอยู่ตรงหน้าอยู่แล้วแล้วทางแก้ของอันนั้นคืออะไรลดไขมัน ใช่ครับ ผมพูดจริงนะว่าทุกคนผู้ชายทุกคนสามารถดูดีมากๆได้คือขอแค่คุณมีไขมันที่ต่ำแล้วก็มีผิวตัวที่ดีแล้วก็มีหุ่นรูปร่างที่ดี มันไม่มีใครน่าเกลียดหรอกถ้าสมมติว่าคุณหุ่นดีผิวดี เพราะหุ่นดีก็เท่ากับหน้าดีด้วยเพราะว่าไขมันที่หน้าน้อย นั่นแหละแค่นั้นเลยผมหวังว่าทุกคนจะมีแฟนกันนะแล้วก็หวังว่าถ้าใครที่ไม่มี ส่วนนี้จะเป็นประโยชน์ นี่ที่เพิ่งซื้อมาแม่งห้ายูโร ขวดนี้สองร้อยบาทหน้าหีหน้าหีมากเลย พูดหน้าหีมันโดนเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย สองร้อยบาทผมได้อันนี้ ในดูไบสองร้อยบาทได้อันนี้มา ผมไม่รู้ว่าแฟนคลับผม อุ้ยแฟนคลับพูดคำว่าแฟนคลับเลยผมไม่รู้ว่า subscriber ของผมเป็นยังไงใช่ไหมผมผมอยากรู้จักทุกคนเลยนะผมตอบข้อความตลอดคือผมรับเทรนออนไลน์แต่ว่ามีคนทักมาถามผมแบบฟรีๆเยอะมากผมยินดีตอบมากผมยินดีตอบมากทักผมมาเลยขอร้องให้ผมช่วยเถอะ ให้ผมช่วยไกด์คุณเป็นในทางที่ดีทางที่ถูกต้องเถอะ ไม่ว่าจะเรื่องอาหารเรื่องการฝึกซ้อมสามารถทักผมมาใน ไอ จี ได้ตลอดเวลาเรื่องอะไรก็ได้ทักมาบอกว่าผมติดตามอยู่นี่ครับผมชื่อชื่ออะไรก็ได้ผมผมอยากจะรู้ว่าผม คนที่กำลังดูคลิปผมอยู่หน้าตาเป็นยังไงไม่มีหลายคนมากเลยที่ทักผมมาผมผมดีใจมากผมผมอยากคุยกับทุกคนมากเลยนะ ที่แบบอะไรผมถ้าสมมติว่าคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วคนเป็นคนหน้าตาดีอายุสิบเจ็ดอะไรกันสิบหกสิบหกผมหน้าตาดีครั้งแรกในชีวิตสิบหกผมรู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนค่อนข้างที่จะหน้าตาหล่อๆเอาการตอนอายุสิบหกเพราะว่าก่อนหน้านั้นผมอ้วนมากมาตลอดแล้วผมก็เริ่มจะหุ่นดีตอนอายุสิบหก แล้วก็ คำแนะนำของผมสำหรับหนุ่มที่หน้าตาดีตอนอายุสิบหกคืออืมอืม ผมคิดว่าสิบหกมันโอกาสที่คุณจะเจอคู่ชีวิตของคุณตอนอายุสิบหกมันหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมศูนย์เปอร์เซ็นต์ศูนย์จุดศูนย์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 ห้าเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะคบกับใครแล้วก็แต่งงานกับคนนั้นมีลูกกับคนนั้นอยู่ด้วยกันกับคนนั้นไปจนตายตอนอายุสิบหกผมแนะนำว่า หา option ที่ดีที่สุดไม่จำเป็นต้องคบกับใครเป็นแฟนเลยเรียนรู้ว่าผู้หญิงเป็นไงผู้หญิงผู้หญิงกับผู้ชายเป็นมนุษย์เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นสองเพศที่ช่างแตกต่างกันแบบสุดโลกเหลือเกินแต่สิ่งที่น่าแปลกมากคือผู้หญิงจากทั่วทุกชาติบนโลกผมมีแฟนมาแล้ว ห้าชาติห้าชนชาติแต่ผู้หญิงแม่งก็คือผู้หญิงเหมือนเดิมแล้วก็ผมไม่เคยคิดเห็นภาพที่ผมจะคบกับใครคนนั้นไปได้นานๆมากๆหรือว่าไม่ต้องพูดถึงว่ามีลูกมีครอบครัวเลยจนกระทั่งผมมาเจอแฟนคนนี้คือ สิ่งที่ผมจะพูดคือถ้าคุณเป็นคนหน้าตาดีหรือไม่ต้องหน้าตาดีก็ได้ถ้าคุณมี option ไม่ต้องรีบคบกับใครไม่ต้องรีบอะไรกับใครแล้วก็เก็บประสบการณ์เก็บแต้มประสบการณ์แล้วกัน แต่เป็นเป็นเป็นผู้ชายที่ดีนะทำตัวเป็นสุภาพบุรุษนะผมอืมอันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยสิ่ง ผมรู้สึกว่าผู้ชายไทยไม่โรแมนติกเท่าไหร่เลยการ culture ของประเทศไทยไม่ได้ปลูกฝังมาเพื่อโรแมนติกเลย แบบ ไอ้เหี้ยไปกินข้าวมึงจ่ายให้ผู้หญิงมึงไปกินข้าวเดทแรกหารห้าสิบห้าสิบกับผู้หญิง อย่าทำตัวอย่างนั้นนะ เป็น subscriber ผมอย่าทำตัวแบบนั้นนะมัน เป็นเป็นสุภาพบุรุษดีวะ ถ้าไม่มีเงิน ถ้าไม่มีเงินมันก็ไม่ควรมีแฟนพูดจริงๆเลยถ้าไม่มีเงินมันก็หาเงินดิ ถ้าไม่มีเงินก็หาเงินซะถ้าไม่มีเงินก็ไม่มีแฟน สำหรับผมมัน นั่นแหละ เดือนแรกจ่ายให้ผู้หญิงแล้วก็ซื้อดอกไม้ซื้อดอกไม้ทุกโอกาสสำคัญไม่ว่าเป็นวันสำคัญอะไรก็ตาม ผม ครบรอบครบรอบทุกเดือนมีดอกผมซื้อดอกกุหลาบให้แฟนทุกคนที่ผ่านมา เดือนละสองครั้งขั้นต่ำเลยสองครั้งสองครั้งเพราะว่าต้องมีวันครบรอบแล้วหนึ่งอันแน่ๆแล้วก็โอกาสอะไรก็ได้ยิ่ง random ยิ่งดีเลยไม่มีโอกาสอะไรซื้อดอกไม้ให้ดอกไม้มันจะฟังดูปัญญาอ่อนใช่ไหมถ้าบอกผมตอนเด็กมากๆผมคิดว่าซื้อดอกไม้ให้ผู้หญิงเนี่ยนะ แต่ ผู้หญิงชอบนะแล้วผมก็ อุ้ยอีกเรื่องที่สำคัญคือกลิ่นกลิ่นตัวนะ โอ้ ผมเล่าเรื่องที่ผมเกือบตกเครื่องที่ไทยเมื่อกี้ดีกว่าคือ คือผมเว้ยผมผมมีกระเป๋าใบใหญ่ใบหนึ่งใช่ป่ะมีกระเป๋าใบเป้อันนี้แล้วก็กระเป๋ากระเป๋าเดินทางใบใหญ่ใบหนึ่ง กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ใบหนึ่งแล้วก็กระเป๋าเป้แล้วผมก็โหลดกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ขึ้นเครื่องแล้วผมก็เดินขึ้นไปที่ตรวจคนเข้าเมืองแล้วผมก็สแกนกระเป๋าเป้อันนี้แล้วเขาก็บอกว่ามีของเหลวอยู่ข้างใน ผมลืมเลยไอ้เหี้ยผมลืมเลยว่ามันเอาของเหลวขึ้นเครื่องได้ไม่เกินสองร้อยมิลลิลิตรแล้วผมมีน้ำหอมอยู่ข้างในนี้ น้ำหอมแบบแพงมากอยู่ข้างในนี้สามขวด ผมมีทางเลือกคือแค่ทิ้งกับเอากระเป๋านี้ไปโหลดแล้วโหลดกระเป๋าขึ้นเครื่องจากประเทศไทยไปประเทศที่ผมอยู่ กิโลละเท่าไหร่วะ กิโลละสองพันมั้งกิโลละสองพันบาทอะ คือผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ผมไปต่อผมจากตมผมผมทิ้งไม่ได้เด็ดขาดคือผมทิ้งไอ้ที่น้ำหอมพวกที่นี้ไม่ได้เด็ดขาดมันแพงมาก แล้วผมก็เลยต้องลงไปใหม่จากที่ผมทันเวลาจากที่ผมมาก่อนเวลาผมต้องลงไปใหม่แล้วก็ต่อคิวยาวๆเพื่อไปตรงไอเช็คอินใหม่เพื่อที่จะโหลดกระเป๋าใบนี้ขึ้นเครื่อง เพราะมีน้ำหอมอยู่แล้วเอาน้ำหอมขึ้นเครื่องไม่ได้ แล้วผมก็ต่อต่อคิวใช้เวลานานมากจนถึงคิวผมแล้วผมก็ได้คุยกับไอพี่พี่ผู้หญิงที่ทำงาน reception แล้วผมก็บอกเขาว่า ค่าโหลดกระเป๋ามันเท่าไหร่แล้วผมผมมีน้ำหอมอยู่ข้างในแต่ว่า ผมถ้าผมต้องโหลดทั้งกระเป๋าแล้วค่าโหลดแบบ หกพันเจ็ดพันอย่างเงี้ยมันผมไม่มีเงินจ่ายนะหกพันเจ็ดพันแต่ผมไม่อยากทิ้งมันด้วยเหมือนกันผมจะทำไง แล้ว พี่เขาก็บอกว่า ทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็มีพี่ผู้หญิงเคาน์เตอร์ข้างๆบอกว่า ลงไปหาซื้อกล่องกระดาษดิลงไปหาซื้อกล่องกระดาษแล้วก็เอาน้ำหอมพวกนั้นใส่ไปในกล่องกระดาษแล้วก็เอากล่องกระดาษโหลดอย่างเดียวมันจะได้น้ำหนักไม่เยอะแล้วผมก็บอกว่าแต่ว่า flight ผมอ่ะมันตอนเที่ยงคืนห้าสิบห้านะแล้วผมผมต้องไป ไปหาซื้อกล่องกระดาษแล้วผมก็กลับมาต่อคิวใหม่ผมจะตกเครื่องนะ แล้วเขาก็บอกว่างั้นลัดคิวมาเลย งั้นก็ลัดคิวมาเลย ถ้าผมพูดอย่างนี้เขาจะมีปัญหาไหมแต่ไม่รู้ไม่รู้สายการบินไม่มีใครรู้จักสายการบินว่าผมบินสายการบินอะไรไม่รู้ว่าเนี่ยผมว่าหวังว่าพี่เขาจะไม่มีปัญหาอะไร แล้วพี่เขาผมก็ไปหาซื้อกล่องกระดาษมาแล้วผมก็ลัดคิวไปเลยไป ไปถึงพี่เขาเลยใช้เวลาหนึ่งนาที พี่เขาถามผมตอนที่ผมยืนอยู่ตรงนั้นว่าผมผมใช้น้ำหอมอะไร ผมฉีดน้ำหอมยังไงทำไมกลิ่นมันถึงฟุ้งจังแล้วผมผมผมก็บอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมกลิ่นมันถึงฟุ้งแล้วผมจะทำไงดีทำไมมันถึงแพงขนาดนี้ แล้วเขาก็บอกว่า ไม่เป็นไรมันแค่กิโลครึ่งเอง แล้วเขาก็โหลดให้ผมฟรี แล้วผมก็ขอบคุณมาก พี่เขาไม่มีทางดูคลิปอยู่ ไม่มีใครไม่มีทางรู้ว่าผมเป็นใคร แล้วก็ผมก็ได้โหลดฟรีแล้วผมก็เดินขึ้นเครื่องไปใหม่ทำให้ผมช้ามากๆเสียเวลากับตรงนั้นนานมากๆทำให้ผมเกือบตกเครื่อง แต่ผมก็รอดมาได้ แล้วแอร์โฮสเตสบนเครื่องบินก็ทักว่าทำไมผมใช้น้ำหอมอะไรกลิ่นหอมๆมากเมื่อตอนผมอยู่บนเครื่องบินผมกินวอดก้าไปสิบห้าช็อต สิบห้าขวดเล็กๆมันเป็นขวดหนึ่งช็อตผมกินไปสิบห้าช็อต กับพี่แอร์โฮสเตสคนเนี้ยผมผมคุยกับเขาเป็นภาษาอังกฤษไอ้ที่ผมไปขอวอดก้าเขาสิบห้าครั้ง ผมคุยกับเขาเป็นภาษาอังกฤษ <coughs> สิบครั้งแรกเลยเพราะเพราะแอร์โฮสเตสบนเครื่องตอนนั้นมันเป็น คนต่างชาติหมดเลยเหมือนมีคนไทยเป็นพี่ผู้หญิงคนนั้นคนเดียวสวยมากน่ารักมากเขาบอกว่าผมใช้น้ำหอมอะไรทำไมมันหอมจังผมผมบอกว่าเป็นความลับ มันเป็นความลับสุดยอดเลย แต่ผมจะบอกคนใน YouTube ผมจะบอกคนใน YouTube ผมไม่มีเน็ตผมเปิดรูปไม่ได้ แต่ว่า มันมีร้านหนึ่งที่มันน่าจะมีทุกเซ็นทรัลทุกสาขาในประเทศไทยน่าจะมีร้านชื่อ Bath and Body Work มันเป็นร้านที่เหมือนเป็นร้านของผู้หญิง แต่ว่ามันมี เป็นสเปรย์ฉีดตัวมันไม่ใช่น้ำหอมนะมันเป็นสเปรย์ฉีดตัวที่มีกลิ่น แล้วก็ใช้คู่กับน้ำหอม สมมุติมีน้ำหอม ผมจะแนะนำเป็นน้ำหอมกลิ่นแมนๆใช่ปะเป็นน้ำหอมกลิ่นแมนๆกลิ่นแบบสุขุมลุ่มลึก ยี่ห้ออะไรก็ได้อะไรก็แล้วแต่ที่คุณชอบเลย แล้วก็ไปที่ Bath and Body Work แล้วก็ไปดูตรง section ไม่ต้อง section ผู้ชายก็ได้ใช้ของผู้หญิงก็ได้ แล้วก็หากลิ่นที่คุณชอบคือกลิ่นมันไม่ใช่น้ำหอมเป็น body spray มันเป็นสเปรย์ฉีดตัวที่ ที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ใช้ตอนอาบน้ำหลังอาบน้ำแล้วกลิ่นมันไม่ได้แรงขนาดนั้นไม่กลบน้ำหอม แต่มันทำให้น้ำหอมที่คุณใช้อยู่ มันมีกลิ่นที่ เพิ่มเข้ามา แล้วกลิ่นที่เพิ่มเข้ามามันน่าสนใจมากอย่างวันนี้ผมใช้เป็น Victorlux เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่าน้ำหอมที่ผมใช้กับ combo กับอันนี้ แล้วกลิ่นมันออกมาเป็นแบบ กลิ่นไอ้ที่น้ำน้ำหอมตัวหลักที่ผมใช้มันเป็นแบบผู้ชายแบบลุ่มลึกเซ็กซี่ละมุน แล้วผมก็ใช้กลิ่นทะเลกลิ่นทะเลของไอตัวที่ฉีดตัวด้วย แล้วมันก็ออกมารวมกันมันเป็น perfect match มันเป็น มันเป็นสุดยอด ถ้าสมมุติแฟนผมทิ้งผมไป แล้วผมต้องไปออกเดท ผมก็จะใช้ combo นี้มันคือ combo สุดหล่อของผม นั่นแหละ พูดมากเกินไปละคลิป ยี่สิบ คลิปตอนนี้ที่ผมอัดมานั่งอยู่ตรงนี้ ยี่สิบเอ็ด นาทีแล้ว ก่อนหน้านี้อีก สิบ นาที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  คลิปนี้จะยาวหนึ่งชั่วโมงจริงๆแล้วเนี่ย ดูกันไหม ถ้าดูคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ เราก็เจอกันตอนผมถึงนู่นเลย บ๊ายบาย ผมถึงแล้วนะครับ รู้สึกรู้สึกเหมือนกลับบ้านเลย ตอนตอนผมกลับไทยผมรู้สึกเหมือนผมได้ได้ไปเที่ยว ได้แบบมี holiday ตอนนี้รู้สึกมันต้องกลับบ้านกลับมาใช้ชีวิตปกติต่อแล้วก็ไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรแต่ผมตื่นเต้นที่ผมจะเจอแฟนมากแฟนผมน่าจะรออยู่ข้างนอกแล้วผมกำลังรอกระเป๋าจากตรงนี้อยู่ รอหยิบกระเป๋าแล้วก็ออกไปข้างนอก แฟนผมจะตื่นเต้นมากแน่เลยแฟนผมจะวิ่งกระโดดเข้ามากอดผมแน่เลยคิดถึงแฟนมาก มาก นะเดี๋ยวเจอกันข้างนอก กล่องพัสดุผมดิอย่าคิดจะส่งโหลดกล่องพัสดุเข้าใต้เครื่องเลยนะ ได้ละ ผมจบคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันครับผมกลับมาถึงห้องแล้วตอนนี้ผมอยู่กับแฟนผมเลยกำลังทำอาหารกำลังทำสเต็กอันนี้ให้อยู่แล้วก็ช็อกโกแลตดูไบนี่โคตรอร่อย ผมเคยกินช็อกโกแลตดูไบมาหลายที่เลยที่มัน ที่อยู่ไทยแต่ว่าอันนี้อร่อยกว่าเยอะเลยแบบจากดูไบ เป็นไง น่ากินบ้างคลิปต่อไปคลิปต่อไปจะเป็นผมไปหางานเลยอะไรสักอย่างแต่ว่าตอนนี้ผมอ้วนมากแล้วผมกินช็อกโกแลตดูไบเฮี้ยนั่นเข้าไปแล้วผมก็กิน กินไม่หยุดเดี๋ยวให้ดู ผมผมไม่อายแล้วผมก็ไม่มีอะไรปิดบังเลยคือนั่นแหละคุณผมพังเละเทะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวผมมาแก้ให้ดู ไอ้เหี้ยแต่ว่าทุเรศจริงรับตัวเองไม่ได้จริง